พี่ครับลูกพี่
ครับครับครับนักเรียนว่าไงครับ
มีข้อสงสัยแล้วครับ
สงสัยเรียนนักเรียน
ข้อดีของมันหมดแล้วครับ ตู้หมุนเนะครับอยากรู้ข้อเสียมันบ้างครับ
อืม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  มันหายไปไหนอะ
ยังไม่บอกเลยครับบอกแค่ข้อดีมันครับ
เหรอ เออได้ข้อดีมันอืมแล้วอยากรู้เลยเกี่ยวกับข้อเสียเวลาฟังรถแห่ตู้หมุนอาการเป็นยังไงหลักๆที่เจอ
ใช่ครับ ตอนไปยืนอยู่ฝั่งตู้หมุนครับ มันได้ยินเสียงกลางชัดครับแต่พอมายืนอีกฝั่งครับ
อืม อืม
มันเสียงเบามากเลยครับ
ฝั่งไหนอีกฝั่ง
ข้างหัวครับ
ข้างหัว
ใช่ครับ
แล้วมันไปไหนทำไมไม่ดัง
นั่นแหละครับ
ก็เป็นคำถามที่คนถามก็งงครับผม คนตอบก็ยังงงว่าจะตอบมันเป็นยังไงไอ้กระท่อมเนี่ย มาทีนี้ก่อนที่เราจะดูว่าตู้หมุนมันเป็นยังไง เราต้องรู้หลักการการทำงานของระบบแต่ละคันก่อนในการทำงาน คือรถแห่สมัยนี้กระท่อมมันออกแบบมาทั้งแห่ด้วยทั้งเล่นด้วย
ครับ
อย่างรถแห่หนึ่งคันเนี่ยแต่ก่อนก็เนี่ยเป็นอย่างนี้รถแห่รถแห่หนึ่งคันเนาะ
ครับ
คนเต้นหน้าคนเต้นหลังเนาะรถแห่แต่ก่อนเป็นอย่างนี้ แต่สมัยเนี้ยมันมีตู้หมุนหลังมาอีก ทีนี้การทำระบบคร่าวๆของรถแห่คืออะไรนี่ตู้เบสหลังนะครับเบสหลังเบสหน้า คือการทำ delay เนี่ยเราก็ต้องเอาเบสหลังเป็นหลักถ้ารถสั้นนะ
ครับ
ถ้ารถแค่ เจ็ดเมตรแปดสิบเนี่ยเอาตู้หลังเป็นหลักในการดึง
ครับ
delay เพราะว่าถ้าเราไปดึงเป็นยังไง ถ้าเราไปดึง delay ในกระท่อมตู้หลังเฟสลบ มันก็เป็นเฟสลบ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  ข้างหน้าเฟสบวกเห็นไหม เฟสบวกเฟสบวกมาเนี่ย แล้วทำให้มันดึงกัน เลยทำการดึง delay เข้าไป สมมติว่าอันนี้ประมาณ เจ็ด เมตร แล้วก็ต้องดึงอันนี้ถอยกันไป เจ็ด เมตร ดึง delay ออกไปเลย เพื่อให้มันเสริมกัน เพื่อให้เฟสเสริมกันแล้วก็มาพร้อมกันเออ
ครับ
การดึง delay ดูไม่ยากสำหรับใครที่ยังงงอยู่ก็คือเราวัดเลยหน้าตู้ฝั่งนี้ถึงหน้าตู้ฝั่งนี้เท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ประมาณนี่แหละแปดเมตร บวกลบก็ไม่เกินเมตรอยู่ประมาณนี้เบี่ยงขึ้นเบี่ยงลงประมาณนี้นี่แหละคือการแห่เป็นอย่างนี้ระบบเสียงเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
ทำไมถึงถึงบอกว่าดึงได้แค่เจ็ดเมตรแปดสิบถ้าเลยนี้ไปประมาณสิบเมตรสิบสองเมตรเนี่ยคือมันเริ่มมันจะเริ่ม delay แล้วเริ่มหน่วงแล้วมือกลองจะเล่นยาก
อ๋อ
เห็นไหมรถรถตระกูลพวกสิบสองล้อพี่จะไม่ดึงช่วย
ครับ
เนี่ยสิบคูณสิบสองล้อมันจะยาวเข้าอีกใช่ไหมล่ะเวลาดึง
ครับ
delay ปุ๊บมันจะหน่วงทันที หรืออยู่ที่เจ้าของรถว่าจะรับที่มันหายไปได้หรือเปล่า คือต้องคุยกับนักดนตรีด้วย ถ้านักดนตรีรับได้ด้วยก็ถือว่าได้ด้วย
ครับ
แต่ถ้าเราไปดึงหน้ากระท่อมมันหายประมาณเป็นสิบเปอร์เซ็นต์หน้ากระท่อม
อ๋อ
มันหาย
ลดเยอะลดเยอะเลยครับ
ลดเยอะเลยสิบเปอร์เซ็นต์รู้รู้สึกเลยว่ามันหายเลย เพราะว่าเฟสบวกลบมาอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็ดึงกันจะประมาณนี้เองทีนี้แห่ก็ง่ายๆประมาณนี้ทีนี้การจอดเล่นล่ะ
ครับ ครับ
การจอดเล่นเนาะจอดเล่นมันก็เป็นอย่างนี้นะกระท่อมเนาะทีนี้มันจะมีตู้หมุนมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยหมุนมาอย่างนี้
ครับ
ตู้หน้าตู้หน้าของเอกซาวก็จะหมุนเนาะเนี่ยก็จะหมุนมาอย่างนี้เห็นไหมอันนี้ก็เสียงมาอย่างนี้
ครับ
พอหมุนมาอยู่จุดคนฟังอยู่ตรงนี้ทีเนี้ยทีนี้เมื่อกี้นี้ตู้หน้าเรามี delay ใช่ไหมล่ะอืมเวลาอยู่ตรงเนี้ยมันก็หายกระท่อม
ครับ
ถ้าหันมาอย่างนี้กระท่อม พูดถึงว่าถ้าคนไม่ซีเรียส
ครับ
หรือบางคันที่ไปฟังอาจจะมีจุดบอดมากพอสมควรระหว่างบริเวณเนี้ยจุดบอดมากพอสมควร ก็แล้วแต่คนซีเรียสไม่ซีเรียสนะ ส่วนระบบของพี่พี่ทำฟังก์ชันอยู่ใน mix เพื่อทำการดึง delay เนี่ยหมุนตู้แล้วปุ๊บอันนี้มานี่อันนี้มานี่ใช่ไหมล่ะแต่ตัวเนี้ยมันจะไวกว่าฝั่งนี้คิดภาพไหม
ครับ คิดว่า
ไวปุ๊บก็เหมือนจะเดินเวทีถ้าเบสไม้พร้อมกันอยู่ตรงกลางก็หาย แล้วก็ทำการดึง delay ฝั่งเนี้ยมาฝั่งนี้ประมาณเจ็ด เจ็ดเมตร อยู่ที่รถประมาณกี่เมตรนะประมาณเจ็ดเมตรเพื่อให้เสียงอันนี้มันได้พอเสียงอันนี้มันได้ปั๊บมันก็จะดังเหมือนเวทีแล้วทีเนี้ยฝั่งโซนนี้ก็จะบอดเนี่ยโซนนี้ก็เป็นบอดเนี่ยโซนนี้ก็จะบอด
ครับ หมด
จะบอดแต่ด้านข้างสองข้างเหมือนเราฟังตู้เวทีนี่แหละ
ครับ
อืมแล้วแต่คนซีเรียสนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสก็ปิดไปแต่ตรงนี้จะหาย จะได้ตรงนี้มาแทนหน้าหลังนี้มาแทนจะประมาณนี้อืม
อ๋อ
เวลาฟังอาจจะงงเป็นกึกกักกึกกักอย่างเนี้ยถ้าถ้า delay ไม่ตรงกันฟังเหมือน กระเดี่ยงมาสองเสียงจะประมาณนี้อืมก็อยู่ที่ระบบนะถ้าระบบคันไหนที่ไม่ได้มี
ครับครับ
delay ก็สามารถหมุนไม้เลยแล้วก็ใช้งานได้เลย
แล้วเสียงกลางเหรอครับ
เสียงกลางโอ้เสียงกลางคนที่ใช้ตู้หมุนก็รู้ว่าเสียงกลางมันทำยากอยู่แล้วเทคนิคการทำเสียงกลางของพี่ก็คือ สมมติว่าเวลาหมุนมานี่ก็ต้องเนี่ยหมุนหมุนตู้มาอย่างนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เราจะลด อี คิว ใน matrix เอาเราจะไม่ทำ อี คิว ในช่องไมค์ช่อง mix ของเราคิดว่าไหมคือในระบบของเอกซาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบสก็แยกกลางก็แยกแยก matrix หมดเล่นอิสระทั้งหมด
ครับ
สมมติว่าเวลาเล่นเราแหลมขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยตอนตอนเวลาเราจอดเวลาเราแห่น่ะ
ครับ
แหลมนี่เวลาเราเล่น หรือจอดเล่นเราก็ลดแหลมลงมาอย่างนี้อืมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ลดอาการหอนอาการวีดของมันอืมถ้าเราไปทำ อี คิว ใน mix มันก็จะมีปัญหาทุกอย่างว่าเป็นทางด้านข้างๆ พวกปลายแหลมซุบซับจะไม่มีเราเลือกทำตรงนี้ลงดีกว่า
เราเลือก
ไม่ต้องเลือกลงที่หน่อยกระท่อมมันก็ไม่หอนแล้วสำหรับตัวเนี้ยนี่นี่คือคืออีกหนึ่งจุดที่สำคัญสำหรับเสียงกลางก็แล้วแต่เทคนิคเทคนิคมันนะกระท่อมแต่ของพี่ก็จะประมาณนี้อืม
อืม ครับแล้วตู้ไม่เท่ากันเนี่ยข้างหลังเยอะกว่าข้างข้างหน้านิดเดียวนะครับ
มันก็ต้องจำเป็นกระท่อมเพราะว่ามันทั้งเล่นทั้งแห่เลยคันเดียวกระท่อม
ครับ
มันก็ยากถ้าให้เท่ากันเวทีก็ต้องเล็กก็ต้องแลกมา อย่างอันเนี้ยเราสตาร์ทเวทีที่ห้าเมตรกระท่อมพี่ทำเวทีห้าเมตร
ครับ
แซงต่ำตัวเนี้ยบังคับทุกอย่างอ่ะจอดเล่นเวทีก็ต้องใหญ่เนี่ยแห่ก็ต้องดังเนี่ยมันก็ยากคือเราต้องเน้นทั้งเวทีใหญ่ด้วย แล้วก็พื้นที่การใช้งานเยอะด้วยแล้วก็ตู้เยอะด้วย ตู้ข้างตู้ข้างพี่ยังมีตู้ยื่นมาอีกอีกทั้งหมดสี่ใบก็ต้องแปดดอกเนี่ยเพื่อซับเพื่อซับเสียงด้านข้างรถให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ อ๋อ ก็คือถ้าถ้าอยากฟังแบบมันๆก็ต้องยืนยืนตรงนี้ใช่ไหมครับหลังหลัง
ยืนตรงกลางยืนตรงกลางเนี่ยหลายคนถามว่าเออรถแห่จอดเล่นกับแห่ได้ดังแรงกันแห่แรงกว่าจอดเล่นร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะว่าในการจอดเล่นกระทบมันไม่สามารถเปิดแรงได้นักร้องนักร้องก็อยู่นี่เนาะ
ครับ อ๋อ
นักร้องอยู่เนี่ยเอาเนี่ยลำโพงอยู่เนี่ยเห็นไหมซ้ายขวาเนี่ยเวลาเปิดแรงปุ๊บ เสียงเบสก็ไปเข้าไมค์เข้าหัวไมค์มันมันเสียงไมค์มันสั่นกึกกึกกึกประมาณนั้นเวลาเปิดเลยมันเลยไม่สามารถเปิดเสียงเต็มที่ได้เวลาจอดเล่นนี่คือขีดจำกัดของมันอืมแต่ถ้าเวทีไหมตู้มันไกลกันนักร้องแทบไม่ได้ยิน
อ๋อ ครับครับ
พี เอ เลยเบสก็ไม่เข้าตัว พี เอ เลยทำให้มัน mix เสียงง่าย อันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ยาก
ครับ
ซิปข้างหนึ่งก็ออกทั้งสองข้าง ถ้าวันไหนที่มีเนี่ยมีอะไรขวางตรงเนี้ยโอ้โห
สะท้อนกลับมา
มือซาวยากเลยขีดจำกัดของตู้หมุนจะประมาณนี้
ครับ